ตอนนี้เขาเขา ลงประจำวัน
จะลงบันทึกประจำวันแล้วเป็นคดีไหมถ้าไม่เป็นคดีก็ไม่อยาก
ต้องการมาแก้ข้อกล่าวหาหรืออย่างไรคะ
มา แสดงตัวเพราะว่าเมื่อวานมีเพจ คนที่อ้างว่าเป็นอะไรอะศูนย์พิทักษ์ พระพุทธศาสนาไปแจ้งความ ว่าพุทธอิสระได้องค์ใหญ่ที่บรรดาขุนทหารทั้งหลายไปยกพระเศียร
พอจะแสดงหนังสือที่มีการขออนุญาตเป็นราย
ก็เขาทำทำหนังสือแล้วเขาทำหนังสือขออนุญาต